คาถาบูชาและเปิดดวงพญาอนันตนาคราช ทำจิตให้เป็นสมาธิ และว่าคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ สีสะหัสสะสุธัมมามณีนปรัต เอหิสังฆังปิยังมะมะเมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะสุปันนัง อหังวันทามิพญาอนันตนาคราช นาคีอุสาอนันตวดีนมามิหัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพะสิทธิภวันตุเม อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ สีสะหัสสะสุธัมมามณีนปรัต เอหิสังฆังปิยังมะมะเมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะสุปันนัง อหังวันทามิพญาอนันตนาคราช นาคีอุสาอนันตวดีนมามิหัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพะสิทธิภวันตุเม อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ สีสะหัสสะสุธัมมามณีนปรัต เอหิสังฆังปิยังมะมะเมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะสุปันนัง อหังวันทามิพญาอนันตนาคราช นาคีอุสาอนันตวดีนมามิหัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพะสิทธิภวันตุเม อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ สีสะหัสสะสุธัมมามณีนปรัต เอหิสังฆังปิยังมะมะเมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะสุปันนัง อหังวันทามิพญาอนันตนาคราช นาคีอุสาอนันตวดีนมามิหัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพะสิทธิภวันตุเม อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ สีสะหัสสะสุธัมมามณีนปรัต เอหิสังฆังปิยังมะมะเมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะสุปันนัง อหังวันทามิพญาอนันตนาคราช นาคีอุสาอนันตวดีนมามิหัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพะสิทธิภวันตุเม อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ สีสะหัสสะสุธัมมามณีนปรัต เอหิสังฆังปิยังมะมะเมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะสุปันนัง อหังวันทามิพญาอนันตนาคราช นาคีอุสาอนันตวดีนมามิหัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพะสิทธิภวันตุเม อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ สีสะหัสสะสุธัมมามณีนปรัต เอหิสังฆังปิยังมะมะเมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะสุปันนัง อหังวันทามิพญาอนันตนาคราช นาคีอุสาอนันตวดีนมามิหัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพะสิทธิภวันตุเม อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ สีสหัสสะสุธัมมามณีนพรัตน์ เอหิสังฆังปิยังมะมะเมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะสุปันนัง อหังวันทามิพญาอนันตนาคราช นาคีอุสาอนันตวดีนมามิหัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพะสิทธิภวันตุเม อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ สีสหัสสะสุธัมมามณีนพรัตน์ เอหิสังฆังปิยังมะมะเมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะสุปันนัง อหังวันทามิพญาอนันตนาคราช นาคีอุสาอนันตวดีนมามิหัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพะสิทธิภวันตุเม อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ ข้าพเจ้าขอไหว้วอนเทพเจ้านาคา สัมมาทิฏฐิลงมาอยู่บนเกล้ากระหม่อม ข้าพเจ้าขอไหว้วอนเทพเจ้านาคา สัมมาทิฏฐิลงมาอยู่ในดวงตา ข้าพเจ้าขอไหว้วอนเทพเจ้านาคา สัมมาทิฏฐิลงมาอยู่ในหู ข้าพเจ้าขอไหว้วอนเทพเจ้านาคา สัมมาทิฏฐิลงมาอยู่ในปาก ข้าพเจ้าขอไหว้วอนเทพเจ้านาคา สัมมาทิฏฐิลงมาอยู่ที่แขนที่ขา ข้าพเจ้าขอไหว้วอนเทพเจ้านาคา สัมมาทิฏฐิลงมาอยู่ที่ปลายลิ้น ข้าพเจ้าทำการสิ่งใดขอให้ได้รับผลเหนือความคาดหมาย พุทธจิตตังจิตตังมะมะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมจิตตังจิตตังมะมะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆจิตตังจิตตังมะมะ สังฆานุภาเวนะ นะโมมามา คนมีมานะมามี เงินมามีมา คนมากับเงิน เงินมากับคน สาธุ สาธุ สาธุ